สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผมพบกับช่องชอเจริญทรัพย์ลูกอีสานผู้เก่าคนเดิมครับ อันนี้ก็ประกอบ โตโยต้า ไดนาครับร้อยสิบห้าครับผม ตอนนี้ประกอบท้องอ่างเรียบร้อยแล้วครับ ใส่โปรแกรมฟ้านา เดี๋ยวเช็คระบบอีกครั้งหนึ่งครับ ไล่ประกอบวันนี้ว่าสิเอาให้แล้วจังได้ยกขึ้นครับ นี่ครับ จะได้ยกขึ้นตัวนี้ จอดอยู่นี่เป็นอาทิตย์ กว่าแล้วครับ นี่เป็นลูกปืนปลายเกียร์ครับ ช่างเก่าเพิ่นแปลงมาครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง แดดบ่ออกแต่เช้าครับ บรรยากาศก็ ครึ้มเลยครับ ส่วนโตโยต้าเอ้ยมิซูคันนี้ที่ใส่เครื่องอีซูซุร้อยสิบห้ากันครับตัวนี้โกงครับ นี่ฝาโกง มีอาการความร้อนน้ำดันครับ ตอนนี้ไปปาดฝามาเรียบร้อยครับซื้อโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้ว ปัญหานะอีกอย่างก็พอแล้วครับคือถังน้ำมันรั่วครับตัวนี้ นี่ครับตวงไว้แต่เมื่อวานครับได้เกือบสิครึ่ง ขวดแล้วครับ ขวดลิตรกว่าเลยครับนี่ ตัวนี้ก็ได้ครึ่งขวด โอ้ หลายหลายครับถังรั่วครับตัวนี้ ฝาปาดมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ทำการ ไอ้ปาดหัวลูกสูบออกเรียบร้อยแล้วครับ ปาดหัวลูกสูบออกเพราะว่า อยากให้เสมอปอกนะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมตัวเก่าครับที่เปลี่ยนไปสองสามมือครับ เป็นโปรแกรมเหล็กครับบ่อยู่ครับพี่น้อง เพราะฝามันโกงครับเป็นจั่งใดก็บ่อยู่ ก็เลยได้ ซื้อโปรแกรมเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่นำครับ เฮ็ดหมดหลายครับเพิ่นนี่ ถ้ารอบนี้บ่หมดก็แนะนำให้ยกเครื่องเลยครับเพราะว่าเฮ็ดมาทุกอย่างแล้วครับ ทั้งอัดน้ำนึกว่าปอกแตกทั้งอัดน้ำอัดแรงดันทุกอย่างครับ ก็บ่เป็นหยังปอกบ่เป็นหยัง แต่ว่ามีปัญหาแค่ว่า ความร้อนขึ้น ตัวนี้ก็ ไล่ระบบครับเหลือแต่ ประกอบฝาสูบครับ ประกอบมือหนึ่งก็แล้วครับคันนี้แต่ว่าจะเฮ็ดคันขาวโตโยต้าไดนาให้ เพิ่นก่อนครับคันพุ่น คือคันพุ่นน่ะเพิ่น มาจอดอยู่นี่โดนแล้วครับเพิ่นเล็งนะครับก็คือ สิเฮ็ดให้รถที่เพิ่นมาก่อนนะครับคือ เรามาจอดโดนแล้วเราก็ คันนี้หมดหลายอยู่ครับเพิ่นน่าสิประมาณห้าหกหมื่นบ่อยู่แล้วครับ ว่ารถบ่ได้น็อกดอกครับแต่ว่ารถจอดโดนครับพอถอดออกมาก็เห็นพุ่นเห็นพี้ มันก็สิหมดหลายครับ กระจุกกระจิกอีกใส่ เบรกหลังก็รั่ว ก็ต้องเฮ็ดเบรกหลังนำ ก็เลยสิหมดหลายแหน่ครับ เจ้าของเลาก็บ่ซีเรียสหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าเลาเฮ็ดใช้เองครับ เราก็มีคันใหม่สิให้ลูกชายคันหนึ่ง ตามหน้างานล่ะครับพี่น้อง ส่วน Ford คันนี้ครับพี่น้อง Ford คันนี้ก็มีปัญหา เร่งตอนเช้าๆสตาร์ทสตาร์ทติดง่ายอยู่ครับแต่ว่าเหยียบ สองพัน รอบ รถสิมีอาการดับครับ แต่พอ ขับไปร้อนร้อนรถ สิเข้าปกติครับน่าสิเป็นกับพวกกล่องครับ บ่เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ Ford คันนี้ เฮ็ดมาแล้วหลายล้านครับ บ่จบครับพี่น้อง บ่จบก็ต้องแก้ ไล่ หาอาการครับพี่น้องต้องเบิ่งกล่อง รางน้ำมันรางไฟครับมันหลายอย่างครับคันนี้ จอดมานี่เป็นอาทิตย์แล้วคือกันครับเรามีรถใช้อยู่ครับ เป็นเถ้าแก่แมคโครครับ รถแล่นส่งน้ำมันส่งอะไหล่ครับคันนี้ มีปัญหา แล่นสองพันเหยียบสองพันกว่ารอบก็ดับครับ แต่เครื่องร้อนแล้วบ่ดับครับปกติ ก็เลยต้องไล่หาอาการให้เลา ถ้าเบิ่งก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ก็รถ หลายคันครับคันนี้เราบ่ฟ้าวก็เลย เฮ็ดหกล้อให้เลาก่อนครับลูกค้า แต่ว่าคันนี้เราบ่ฟ้าวเรามีรถใช้ส่งน้ำมันส่งอะไหล่อยู่ครับ แก่แมคโคร ก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้อง แก้อาการไปเรื่อยครับ คิดว่าน่าอีกสิ บ่โดนครับจะได้เคลียร์ ส่งงานลูกค้าครับ สวัสดีรอบบ่ายครับผมตอนนี้ก็ มีเครื่องรถไถใหม่คันหนึ่งครับ อี ที เก้าห้า ครับผมตัวนี้สตาร์ทไปสตาร์ทติดง่ายครับแต่ว่าเครื่องดัง ดังคือจั่งไอ้ ข้อเหวี่ยงคดครับ คิดว่าน่าจะข้อเหวี่ยงคดถอดรื้อออกหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็รื้อครับ คันนี้เพิ่นซื้อมาห้าพันครับ ติดเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเป็นเครื่องสูบน้ำใส่ทุเรียนอยู่ไร่ครับ เครื่องนี้ฟิตมาใหม่ครับลูกสูบใหม่ ก้านใหม่แหวนใหม่ ปลอกก็ใหม่ครับ แต่ว่า วาล์วเพิ่นบ่ได้ตั้งมาครับวาล์วห่างแรงครับ นี่ครับปอกไม้เลยครับ ก็ต้องให้เจ้าของเพิ่นมาเบิ่งก่อนครับว่า บอกเพิ่นครับว่าก้านคด ก็ต้องเปลี่ยนก้านใหม่ครับ หลายอย่างหลายแนวครับ คันนี้ก็ต้องไปหาแล่นอะไหล่ครับอยู่กันทรลักษ์ อยู่อำเภอนี่บ่มีครับอยู่ขุนหาญบ่มีก็ต้องไปแล่น ซื้อ ไปซื้อบูชครับมากลึงเข้าโรงกลึงแปลงครับงานแปลงครับเครื่องโตโยต้าไดนาร้อยสิบห้า สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับน้องสวัสดีตอนบ่ายครับผม ก็บ่บ่ายแล้วครับพี่น้องก็ค่ำๆแล้วครับตอนนี้ก็มาซื้ออะไรอยู่กันทรลักษ์ครับผม ต้องแล่นอะไรเองครับเพราะว่าอยู่อำเภอขุนหาญ บ่มีอะไรครับต้องแล่นมาตัวอำเภอกันทรลักษ์ครับ ครับ ตอนนี้ก็ ซื้ออะไรอยู่ครับ ร้าน ขายอะไรครับก็สิได้วนออกไป ข้างนอกครับ ถนนก็สองเลนครับอำเภอกันทรลักษ์เป็นอำเภอที่เจริญครับพี่น้อง รถรางก็สิหลายๆครับมีฮอดอู่ ขายรถขายเต็นท์รถเต็นท์มือสองครับ รถลากก็สิหลายๆแหน่ครับ ซื้ออะไร ของ เครื่องรถ ไถนาเดินตามครับคูโบต้า อาร์ ที เก้าห้าครับ แล้วก็มาซื้อของรถหกล้อนะครับ ซื้อบูชเอาไปกึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่อำเภอขุนหาญบ่มีอะไรครับเลยต้องมาซื้ออยู่นี่ ตอนนี้ก็ บ่มีครับอยู่หั้นก็เลยแวะมาซื้ออะไหล่คูโบต้าก่อนครับ อยู่ร้านนำชัยอะไหล่ครับผม
ไปจอบเบิ่งยาท่าหน้ายางแล้วเนาะบิ๊กแบ็คจวด
ร้านนำชัยอะไหล่ครับ
ไปสั้นเข่าเมือง ได้เลยได้เลย แต่ว่ามื้อแลงอย่าลืมจวดเฮาสองคนก่อนเด้อทีละ
ก็มีทั้ง เป็นอะไหล่ของคูโบต้าครับส่วนมาก
เอาเข่าเท่ๆอย่าให้เด้า
สนใจยาทาหน้ายางบิ๊กแบ็กจวด
เขตอำเภอกันทรลักษ์หาซื้อได้ที่ร้านเจริญผลยางพาราหลังเทสโก้โลตัสและสาขาเจริญผลทุกอำเภอ
ยิปซัมสี่คูณร้อย
ยิปซัมสี่คูณร้อย แร่จากธรรมชาติแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยิปซัมสี่คูณร้อยดินเปรี้ยวดินเค็ม หน้าดินตาย ใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่พืชก็ไม่โต เพิ่มต้นทุน แบบนี้เกษตรกรก็เจ๊งนะสิครับต้องมียิปซัมสี่คูณร้อยอาหารเสริมพืชทางดินเหมาะกับการฟื้นฟูระบบดินกระตุ้นระบบรากฟื้นฟูต้นพืชที่เสื่อมโทรมเหมาะกับทุเรียน
โอ้ยายเลาขนผักมาเต็มรถเข็นเลยครับ
ผลไม้ พืชไร่พืชสวนทุกชนิด มีแบบผงและแบบเม็ดราคาไม่แพง
ถั่วฝักยาวมีผักกระเฉด
แนะนำใช้ร่วมกันกับปุ๋ยเคมีตราดาวหอกสอบถามสั่งซื้อ
โอ้มีหลายครับ
ศูนย์ เก้า สาม สาม สองสี่สองสอง
อ่าหลานชายเลา
ห้า แปด รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินที่ดีต้องกลับมาด้วย ยิปซัมสี่คูณร้อยนะคะ
เขตอำเภอกันทรลักษ์หาซื้อได้ที่ร้านเจริญผลยางพาราหลังเทสโก้โลตัสและสาขาเจริญผลทุกอำเภอ
ราคาแป้งมันสำปะหลังวันนี้ โดยบริษัทเอี่ยมสิริแป้งมันจำกัด ขายมันให้ได้ราคาดี ต้องไปขายที่ บริษัทเอี่ยมสิริแป้งมันจำกัด ราคาแป้งมันสำปะหลังประจำวันนี้ โดยบริษัท
นี่ครับมาซื้ออะไหล่อีกร้านครับ เป็นร้าน แสงชัยการเกษตรครับผม ขายอะไรเกี่ยวกับคูโบต้ารถไถเดินตามครับ เป็นโครงรถไถครับพี่น้อง โครงมีของเจ้าอินทรีครับผม แล้วก็ สยามเก้าเก้า ช้างนำโชค ตัวนี้มีแต่เฉพาะโครงก็มีครับ แล้วก็มีรุ่นที่มีล้อเหล็กมีหยังพร้อม เป็นร้านที่สามแล้วครับ ร้านนี้บ่รู้ว่าสิมีบ่ครับ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับ ร้านอะไหล่ก็ใกล้สิปิดแล้วล่ะครับ ต้องฟ้าวซื้อครับ ครับ อ่า แสง ชัยการเกษตรครับผม ตอนนี้ก็มาซื้ออยู่ร้านโชคอนันต์ครับผม โชคอนันต์อะไหล่ครับ เส้นก่อนฮอดวงเวียนตรงข้ามศาลหลักเมืองครับ ตัวนี้เป็นวงเวียนครับนี่ เป็นวงเวียน วงเวียนอ้อม อำเภอขุนหาญไปบ้านน้ำอ้อม ออกอำเภอกันทรลักษ์ ออกศรีสะเกษได้ครับ ออกตัวจังหวัดได้ครับ เข้าไปในเมือง แล้วก็ศาลหลักเมืองครับ ครับร้านโชคอนันต์อะไหล่ครับ มีอะไรขายทุกอย่างครับอยู่นี่ หลายอย่างหลายแนวครับ